Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะรีวิวหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่าขายดี 24 ชั่วโมงไม่ต้องยิงแอดนะครับ คนเขียนคือคุณนาฟิสอิสลามนะครับ เจ้าของเพจสมองไหล แล้วก็เป็นคนที่มีผู้ติดตามรวมทุกช่องทางเนี่ยกว่า 1.2 ล้านคนนะ ก็เริ่มต้นก่อนนะครับ คือการขอบคุณนะ คุณนาฟิสได้กรุณา ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้พร้อมลายเซ็นนะ ก็รู้จักคุณนาฟิสแบบยังไม่เคยเจอตัวจริงนะครับ แต่ก็คุยกันทางเพจทาง Facebook นะครับคุณนาฟิสก็บอกเล่าให้ฟังว่าผมฟังพอดแคสต์อาจารย์ตั้งแต่ผมเรียนหนังสืออยู่นะ เป็นนักเรียนอยู่เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมาทำเพจสมองไหล เป็นนักธุรกิจมีคนติดตามเยอะแยะนะครับ แล้วจริงพูดไว้ก่อนล่วงหน้านะ คุณนาฟิสไม่ได้มาขอให้ผมรีวิวลงพอดแคสต์อะไรทั้งสิ้น จริงๆไม่จำเป็นเลยฮะ หนังสือเล่มนี้อยู่อันดับ1ของการขายดีของประเทศเลยนะครับ ก็เหมาะแล้วนะ ชื่อหนังสือขายดี 24 ชั่วโมง ไม่ต้องยิงแอด คุณนาฟิสเขาทำอย่างที่เขียนเลยนะครับ เขาก็ขายดีจริงๆ หนังสือเล่มนี้ก็ขายดีจริงๆ อยู่อันดับ1ของ C1 ของทุกที่นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ก็ขอให้ผมเขียนให้เกียรติผมเขียนคำนิยมให้ด้วยหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมอ่านแล้วอย่างที่บอก ไม่ได้มี request หรือว่าคำขอร้องมาจากคุณนาฟิสจริงๆ เพจคุณนาฟิสเป็นคนตามมากกว่าผมอีกเยอะแยะนะครับ แต่ผมเห็นประโยชน์จริงๆนะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวแล้วก็ให้คนฟังลองฟังดูนะครับ แนะนำรายละเอียดไปซื้อหนังสือหาอ่านได้ของสำนักพิมพ์ I am the best คุณนาฟิสเขาเริ่มต้นบอกว่าให้ลองดูวิธีการตัดสินใจซื้อของลูกค้าเวลาเราจะขายของเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปก่อนมีออนไลน์นะ สมมุติว่าเราอยากได้กระเป๋าสักใบเนี่ย เราจะทำยังไงอ่ะ ไม่มีออนไลน์นะ อย่าลืม เขาบอกเราก็คงถามใครต่อใครใช่ไหมว่ากระเป๋าเนี่ยมันซื้อได้ที่ไหนบ้าง ถามคุณแม่ก็ได้ ถามเพื่อนที่ทำงานก็ได้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดูตามร้านกระเป๋าอาจจะไปดูที่ห้างในตลาดหรืออะไรก็ต่างๆใช่ไหมฮะ ถ้าเราเจอกระเป๋าใบที่ต้องการเราถึงจ่ายเงินให้กับร้านค้าเพื่อซื้อกระเป๋าใบนั้นมาครอบครองแล้วก็ใช้งานนะ เหมือนสมัยก่อนเนี่ยผมอยู่ในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะไม่มีออนไลน์นะจะซื้ออะไรก็ต้องคิดไปถามคนบอกอ๋อผมเคยไปซื้อพวกอุปกรณ์กีฬาเงี้ยเขาบอกว่าร้านกีฬาที่ข้างๆสนามกีฬาแห่งชาติสมัยก่อนคือสนามศุภชลาศัยนะก็ไปดูนะครับรองเท้าดูอะไรแถวนั้นแล้วก็ดูถูกใจก็ซื้อนะครับเพราะนั้นเนี่ยแต่ก่อน step มันคือต้องการซื้อไปที่หน้าร้านเพื่อซื้อแล้วก็ได้สินค้ากลับมานะครับ แต่พอ มีออนไลน์ปุ๊บ มันมีขั้นตอนสำคัญเข้ามาคือ การหยิบโทรศัพท์มือถือมาค้นหาข้อมูล ถ้าตอนนี้ผมอยากได้รองเท้ากีฬา ผมอาจจะไม่ใช่ไปตามร้านละ ผม search เลยรองเท้ากีฬาหยุดมีใครขายบ้าง แล้วที่สำคัญคือรีวิวเป็นยังไงนะครับ เพราะนั้นเขาเลยบอกว่าจริงๆขั้นตอนนี้สำคัญแล้วหลายครั้งเราไม่ได้ไปที่หน้าร้านด้วยนะ หลายครั้งต้องสั่งออนไลน์ด้วย บอกนี่แหละคือสาเหตุที่หลายคนไม่มีลูกค้านะครับ เหตุผลเพราะไม่ใช่ลูกค้าซื้อของน้อยลง แต่เป็นเพราะว่าลูกค้าไปซื้อกับร้านอื่น ที่เขาค้นหาเจอบนโลกออนไลน์ต่างหากนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีคือเขาไม่เจอเราที่ออนไลน์อ่ะเราไปเปิดร้านทำเลดียังไงก็ตามเนี่ย คนก็อาจจะไม่ซื้อนะ ก็จะมีแค่คนเดินผ่านหน้าร้านแล้วมาซื้อ ซึ่งก็คงเป็นคนละแวกนั้น คนอื่นเขาไม่มาเดินผ่านหน้าร้านเราหรอกจริงไหมครับนะโอกาสซื้อก็จะน้อยนะ เราต้อง มีภาพของเราอยู่ที่ออนไลน์ คือเขา search แล้วเขาต้องเจอเรานะครับ เพราะนั้นคนจะไป search เนี่ยเขาไม่ได้ search แค่ชื่อร้านหรือว่าเขาไม่รู้หรอกชื่อร้านชื่ออะไรนะเขาอ่านรีวิวด้วยเปรียบเทียบด้วยนะครับ ถ้าร้านไหนดูแล้วเฮ้ยรีวิวดีเว้ยแล้วเข้าไปดูแล้วเอ้ยสวยดีราคาคุ้มค่าน่าเชื่อถือเนาะ เขาก็ ซื้อเลยนะครับ แล้วบางทีก็อย่างที่บอกนะครับไม่ได้แบบ ไปที่ร้านไปเดินดูก่อนด้วยซ้ำหรือไม่เคยไปเลยด้วยซ้ำนะในหนังสือก็มีเคสว่าแบบร้านแบบต่อขนตาที่แบบอยู่ในซอยลึกแทบจะไม่มีคนเห็นแน่ๆถ้าไม่มีอะไรแต่ว่าเขาได้รีวิวดีปุ๊บเนี่ยคนมาต่อคิวกันยาวยาวเหยียดนะครับทำเลนี้แบบไม่ดีเลยนะครับ บอกเห็นไหม ร้านที่อยู่ในซอยลึกป้ายไม่เด่นทำเลไม่ดี คนเข้ามาเพราะเขาเอาตัวเองไปอยู่ในขั้นตอนที่ลูกค้าค้นหาข้อมูลนะครับ ก็โดยสรุปคือถ้าธุรกิจของเราเนี่ยไม่ได้อยู่บนอินเทอร์เน็ต แสดงว่าธุรกิจเรากำลังจะเจ๊งนะ ทำเลเนี่ยมันไม่ได้แปลถ้าเป็นสมัยก่อนทำเลก็คือคนเดินผ่านเยอะๆนะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่มันไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนเดินผ่านแบบ physically ก็คือโดยตัวต้องเดินผ่านนะมันคือที่ที่มีลูกค้า แล้วพื้นที่ตอนนี้ลูกค้ามากที่สุดก็คือพื้นที่ออนไลน์ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ต้องการซื้อแล้วต้องเดินไปหน้าร้านแล้วไปซื้อนะครับ คือมันแทรกเข้ามาคือต้องการซื้อหาข้อมูล แล้วอาจจะไปที่หน้าร้านแล้วไปซื้อก็ได้ หรืออาจจะสั่งออนไลน์มาเลยก็ได้นะครับนะ เพราะนั้นหลักการก็คือว่าถ้าเราเอาตัวเราเองเข้าไปเป็นอยู่ในออนไลน์ หรืออยู่ในขั้นตอน ซื้อขาย เราก็อาจจะได้ขั้นตอนค้นหาข้อมูล เราก็จะได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ประเด็นมีช็อตอีก โอ้ยอันนี้รู้อาจารย์ search มันเจอแหละ แต่ว่ามันมีคู่แข่ง คราวนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเราไปเปิดเว็บแล้วเราจะรวยไง และไม่ได้เราไปเปิดเพจแล้วเราจะรวยไง เพราะฉะนั้นจะทำยังไงอะ ที่จะทำให้คนสนใจเรา มีบางคนบอกต้องยิง ad ยิง ad คือยิงโฆษณานะเขาบอกว่าจริงๆมีหลายคนเลยครับ ยิงโฆษณาไปเนี่ยลูกค้าก็ไม่ซื้อนะ หรือซื้อน้อยมากนะครับ ถามว่าแล้วทำไมอ่ะเราก็มี Facebook Page เราก็มีเว็บไซต์เราก็มีอะไร เราก็อยู่ในขั้นตอนการค้นหาข้อมูลแล้วนะครับ คือมันต้องสร้างความเชื่อถืออีก ซื้อของออฟไลน์ไปตามร้านเนี่ยจ่ายปุ๊บเราเห็นหน้าตาสินค้าเลยใช่ไหม คือพูดง่ายๆว่าจ่ายเงินปุ๊บก็ได้ของอ่ะแต่ออนไลน์จ่ายเงินไปปุ๊บไม่แน่ใจว่าจะโกงหรือเปล่า มีสิทธินะเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหม อย่างแรกเราก็ต้องทำให้ เว็บไซต์เราหรือเพจเราหรือสิ่งที่เราใส่ไปในออนไลน์มันน่าเชื่อถือนะครับ เราอาจจะต้องเริ่มสร้างคอนเทนต์ที่ให้คุณค่า หรือจะเป็นคอนเทนต์ประเภท testimonial review testimonial ก็คือลูกค้าที่เคยใช้บริการหรือซื้อสินค้าจากเราแล้วเขามาเขียนชมเราอะ ว่าเฮ้ยมันเจ๋งนะดีนะ หรือมีคนมารีวิวว่าเออสินค้าอันนี้มันดีมัน work ยังไง อย่างเงี้ยคนก็จะสนใจมากขึ้น ถ้าเราไปโพสต์ขาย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 อย่างเดียวอะ ลองเข้าไปในเพจเลยผมถามนะ เข้าไปทุกโพสต์เป็นขายของอย่างเดียว เราจะกดไลค์กด Follow ไหม เราไม่ชอบถูกขายนะ เราชอบซื้อนะหนังสือเขาก็เขียนนะ แต่เราไม่ชอบถูกขายครับ ที่คน Follow เยอะเนี่ย ส่วนใหญ่ Follow เพราะว่ามีคอนเทนต์ให้คุณค่า เอาตรงๆนะ Nopadol's Story เนี่ยถามว่าถ้าสมมุติว่า ทุก episode ผมขายของเดียวขายขายขายคนเลิกฟัง เพราะว่าขายของไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นจริงปะ แต่ว่าผมเอาเรื่องราวต่างๆ ที่มันมี value ที่มันมีคุณค่ามาเล่าให้ฟังเนี่ย คนก็สนใจนะครับ เพราะนั้นคอนเทนต์ที่ให้คุณค่าหรือ testimonial หรือ review เนี่ยทำให้ลูกค้า รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจในการซื้อมันเป็นการตัดสินใจของเขานะครับ เขาบอกคนตื่นเช้ามาเนี่ยอยากพักผ่อนไม่ได้อยากซื้อของ นะ นั้นเพจของเราถ้าจะทำเพจอันนี้เป็นข้อแนะนำที่ดีสำหรับคนที่แบบคุณนาฟิตก็เป็นคนทำเพจประสบความสำเร็จมากมายเนี่ย เขาบอกว่าต้องทำหน้าเพจของเราเป็นที่พักผ่อนครับ ได้เดินเข้ามาเล่นในห้างไม่ใช่แต่ขายของเหมือนตลาดนัดนะ แปลว่าโพสต์ขายอย่างเดียวไม่ work นะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโพสต์ขายเนี่ย มันไม่ได้ห้ามทำนะทำได้ แต่ว่ามันเหมือนเวลาแบบเราเดินไปในห้างอะ่ะ ถ้ามันไม่มีอะไรให้ดูเลยมีแต่พนักงานขายวิ่งลุมมาใส่เราอะ่ะซื้อไหมครับซื้อไหมครับซื้อไหมครับห้างนั้นวันหลังเราเดินไหม เราไม่เดินครับเราอยากดูนู่นดูนี่เราอยากเดินเล่นเราอยากอะไรพักผ่อนทำเพจให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ เปลี่ยนหน้าร้านอย่ามีแต่เคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับให้เป็นห้างสรรพสินค้าที่ลูกค้าเดินแล้วเพลิดเพลิน แล้วเดี๋ยวเพลิดเพลินแล้วเดี๋ยวเขาแวะไปซื้อของเองใช่ไหม เขาบอกว่าทำแบบนี้คุณจะมียอดขายเยอะแยะผมว่าเป็นไอเดียที่ดีสำหรับคนทำธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องออนไลน์ กับการเปรียบเปรยอันนึงเขาบอกว่าการขายก็เหมือนการจีบสาวนะครับ บอกถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยแอบชอบสาวสวยคนหนึ่งเนี่ยอยากได้มาเป็นแฟนทำไง เขาบอกแนะนำตัวทำความรู้จักก่อน อาจจะเริ่มไลน์หาเขาโทรหาเขา พอเห็นเขาว่าเริ่มเปิดใจแล้วค่อยชวนเขาไปกินข้าวดูหนังช่วยเหลือเขา ที่เห็นว่าเขามีปัญหาเพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณสามารถดูแลปกป้องใส่ใจเขาจริงๆ อย่างนี้พอได้ แต่ไม่ใช่แบบว่ามาถึงปุ๊บยังไม่รู้จักเดินมา ผมขอเป็นแฟนกับคุณเลยนะ เป็นแฟนเถอะเป็นแฟนเถอะเป็นแฟนเถอะ อันนี้โดนถีบออกมาเลยจริงป่ะแต่เขาบอกว่าคนขายของชอบแบบนั้นนะ เจอครั้งแรกขายแล้วขาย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 แล้วยิงแอดก็คนเขาอ่านแอดเราครั้งแรกอ่ะมันก็เหมือนผู้ชายเดินเข้ามาบอกขอแต่งงานเลยครับมันยากไงฮะมันแอดมันก็จ่ายเงินไปฟรีๆนะครับ บอกดังนั้นถ้าคุณอยากได้ใครสักคนมาเป็นลูกค้าเนี่ยใช้คอนเทนต์ครับ คอนเทนต์ให้คุณค่า testimonial แล้วค่อยโพสต์ขายนะครับให้คนเข้าใจคนรู้จักแล้วเขา มีปฏิสัมพันธ์กันมีความน่าเชื่อถือนะครับ เขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปถึงคิดถึงลูกค้านะ ก่อนที่จะได้ลูกค้าสักคนคุณต้องเริ่มจากการเปลี่ยนคนที่ไม่รู้จักให้กลายเป็นคนที่รู้จักก่อนผมชอบอันนี้ฮะเพราะเห็นหลายคนที่บอก ไม่รู้ไม่ชี้ฉันขายอย่างเดียวนะ แล้วจะรู้จักขนาดไหนเขาบอกว่าโดยหลักแล้วลูกค้าที่รู้จักจะเริ่มเข้าสู่การพิจารณาเมื่อเห็นคอนเทนต์ในรูปแบบ ที่ไม่ซ้ำกันประมาณ 4-7 ครั้ง เพื่อสร้างความเชื่อถือให้เกิดขึ้นระหว่างคุณกับลูกค้านะ ไม่ใช่ครั้งแรก นะครับไม่ใช่ครั้งแรก 4-7 ครั้งคนจะเริ่มเชื่อแล้วว่าเอ้ยอันนี้มันโอเคมันมีตัวตนจริงนะครับ เขาบอกว่าบางทีลูกค้าเริ่มพิจารณาหรือกำลังชั่งน้ำหนักว่าจะซื้อของจากคุณดีไหมเนี่ย เราอาจจะถึงจังหวะนั้นนะส่ง testimonial ก็คือที่บอก ลูกค้าเดิมที่ซื้อแล้วชอบเอ๊ะแล้วเขาจะมาเขียนให้เราเหรอขอเขาได้นะครับบอกเขาได้นะครับให้เขาช่วยเขียน testimonial ให้หรือรีวิวนะครับมีคนรีวิวเยอะแยะนะครับมีหลายคนชอบสินค้าเราเขาก็ไปเขียนไปแท็กเรานะครับ เนี่ยเราส่งพวกนี้ไปเพื่อจะได้สร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยมันมีคนซื้อแล้วไม่ใช่น้อยแล้วเขาก็ happy ได้ประโยชน์คุ้มค่าแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับอันนี้ก็จะช่วยกระตุ้นทำให้เขา สนใจ เพราะนั้นเนี่ยสรุปนะเริ่มจากคอนเทนต์ที่ให้คุณค่าก่อนเขียนไม่ต้องเขียนขายฮะสมมุติว่าเราจะขายอะไรดีล่ะขายรองเท้าวิ่งอย่างเงี้ยเราอาจจะมีคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวข้องกับการวิ่ง เทคนิคการวิ่งวิ่งยังไงไม่ให้บาดเจ็บนู่นนี่นั่น คนที่เคยเข้ามาก็รู้สึกว่าไม่เคยรู้จักเลยเพจนี้มันดีเว้ยมันมีแชร์เรื่องการวิ่งนะครับ ก็เปลี่ยนจากคนที่ไม่รู้จักเป็นคนรู้จักเสร็จแล้วเรามีรองเท้าวิ่งเนี่ยก็มีคนซื้อแล้วมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยรองเท้าวิ่งที่ซื้อไปเนี่ยมันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้หรือรีวิวให้5ดาว3ดาวอะไรก็ว่าไปอันนี้คนรู้จักเริ่มที่พิจารณาแล้วเสร็จแล้วเราค่อยโพสต์ขาย ว่าเฮ้ยเรามีรองเท้าวิ่งนะราคาประมาณนี้โอเคไหมนะครับอันนี้จะช่วยได้ เขาบอกว่าความลับของคนที่ทำออนไลน์ประสบความสำเร็จคือเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์เพื่อเป็นแค่ตัวเลือกเมื่อลูกค้าต้องการ แต่คนที่สำเร็จจะใช้คอนเทนต์เพื่อตัวเองหรือแบรนด์เข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าตั้งแต่ลูกค้ายังไม่มีความต้องการ คือบางทีเขายังไม่ได้ต้องการ รองเท้าวิ่งซะด้วยซ้ำ แต่เราเข้าไปเขียนเรื่องเทคนิคการวิ่งจนนักวิ่งเข้ามาตามเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย เขายังไม่ได้ต้องการรองเท้าเลยนะ แต่วันหนึ่งนักวิ่งอ่ะเดี๋ยววิ่งรองเท้ามันก็ขาดรองเท้ามันก็สึก เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็ต้องการใช่ไหม เพราะฉะนั้น คือเขาไม่ได้เกิดความต้องการแล้วค่อยหาตัวเลือกเพื่อซื้อนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่แบบรองเท้าขาดแล้วจะซื้อนะ แต่เราเข้าไปใจในลูกค้าตั้งแต่แรกเลยครับ โดยไม่รอให้เกิดความต้องการก่อน เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าหลักเราคือใคร คือนักวิ่ง คือคนวิ่งใช่ไหมเพราะเราขายรองเท้าวิ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสักพักเดี๋ยวมันมีความต้องการ ตอนแรกไม่มี เราอาจจะกระตุ้นความต้องการของเขาก็ได้นะ โพสต์ไปเลยว่าการวิ่งแบบเท้ารองเท้าสึกรองเท้าขาดมันอันตรายต่อเข่าเรายังไงอย่างเงี้ย คนก็เริ่ม aware แล้วว่าเออจริง ๆ แล้วเราไม่ได้หลอกลวงนะครับ เน้นตรงนี้นะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้ไม่ใช่หลอกลวงนะ มันมีผลลัพธ์จริง ๆ มันไม่ดีจริง ๆ นะครับ เขาจะเริ่มมีความต้องการ แล้วถ้าเกิดเขาติดตามเพจเราคุณภาพบทความเราก็ดีทั้งนั้นเลยนะครับ เราครองใจลูกค้าได้แล้วก็ตุ้นความต้องการของลูกค้าเนี่ย รับประกันเขาจะซื้อเขาซื้อจากเราครับ เขาไม่แบบอ่านเพจเราทุกอย่างจากเราเห็นโพสต์จากเราแล้วก็ไปซื้อเพจอื่นนะปกติไม่นะครับ ปกติไม่ เพราะฉะนั้นลองถามว่าเออถ้าเกิดเขาต้องการเรื่องนี้เขาจะซื้อจากใครนะครับ เราต้องมีอะไรเป็น value นะ เขาคนเขียนนะครับ คุณนาฟิสบอกว่ารับรองเลยว่าถ้าทำตามสิ่งที่กำลังพูดหรือเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะยอมจ่ายเงินซื้อของจากเรานะ คราวนี้มาถึงเรื่องแบรนด์นะครับ คือคนชอบถามว่า อยากเริ่มธุรกิจด้วยการทำแบรนด์ของสินค้าตัวเองดีไหมนะครับ กับอีกปัญหาหนึ่งคือตอนนี้ผลิตสินค้าแบรนด์ตัวเองออกมาขายไม่ได้ เขาบอกว่าอย่างแรกต้องเข้าใจคำว่าแบรนด์ก่อน แบรนด์ไม่ใช่โลโก้นะครับบางคนบอกทำแบรนด์คือไปจ้างเขาวาดโลโก้ อันนี้ไม่ใช่นะ โลโก้เป็นแค่ชื่อเรียกแทนสินค้าเท่านั้นนะ เปรียบเหมือนคนหนึ่งอ่ะเรามีลูกเราตั้งชื่อว่าสมชายโลโก้คือคำว่าสมชาย แต่แบรนด์คือองค์รวมของสิ่งที่ผู้คนมองเห็นเราและรู้สึกกับ ตัวธุรกิจเรา อ่ะผมเปรียบเทียบให้นะครับ ถ้าเป็นพูดถึงในเรื่องของ Nopadol's Story เนี่ยมันมีโลโก้นะ Nopadol's Story หลายคนอาจจะจำโลโก้ได้นะ หลายคนอาจจะจำไม่ได้เลย แต่แบรนด์เนี่ยก็คือความเป็นตัวตนของผมเองนะ ว่าผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ผมเป็นคนชอบ เรียนรู้แชร์ความรู้ต่างๆ เป็นเรื่องของธุรกิจพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้ นี่มันจะเป็นแบรนด์นะครับ คราวนี้ลูกค้าจะซื้อสินค้าเนี่ย เขาจะต้องมีความเชื่อ 100% เต็มว่าแบรนด์ประกอบด้วย 3 อย่างนะ คือเขาต้องเชื่อเรานะครับแล้วแบรนด์เนี่ยมันคือ บุคคล ผู้ขาย สินค้า หรือบริษัท จะสามารถทำให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระดับความเชื่อถือส่วนใหญ่นะครับ ปกติก็วิ่งไปที่คน แล้วสมมุติผมออกหนังสือมาเนี่ย ผมก็โพสต์ในเพจผมเนาะแล้วก็มีคนตามซื้อเยอะมากเลยในเพจหนังสือที่ผมเขียนเองอะถามว่าท่านซื้อท่านไม่กลัวผมหลอกเหรอ โอนเงินมาแล้วผมไม่ส่งหนังสือไม่กลัวเหรอผมโหไม่กลัวหรอกฟังอาจารย์นพดลก็มา 5 ปีแล้ว อาจารย์ก็ไม่เคยหลอก อาจารย์เขาชอบเขียน บุคคลเนี่ยส่งผลเยอะมากนะ แต่ถ้าเป็นเพจอื่นๆที่เราไม่เคยรู้จักแล้วอยู่ดีๆเขาโพสต์ขายหนังสือเราอาจจะลังเล เฮ้ยแม่งโกงป่าวะใช่ไหม แล้วมันไม่ใช่แค่บุคคลอย่างเดียวเนาะมันมีเรื่องสินค้าด้วย หนังสือผมส่งไปคุณภาพดีไหมอ่านแล้วไม่ใช่ห่วยแตกทุกอย่างอย่างเงี้ยเขาก็จะเชื่อบุคคลมีผลเยอะแน่นอน แต่ว่าก็อย่าลืมเรื่องของ สินค้าเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าบุคคลดูดี แต่ว่าสินค้าหลอกลวง สินค้า over commit over commit คือดูแบบพูดซะเวอร์อ่ะอันนั้นก็ไม่ work นะครับ หลาย ๆ เรื่องส่งผลนะประสบการณ์ที่จะให้ลูกค้าตั้งแต่คอนเทนต์ที่ต้องทำโดยต่อเนื่องนะบริการนะครับ แนะนำดีสะดวกรวดเร็วประทับใจ การใช้งานสินค้าใช้แล้วมันตอบโจทย์อย่างที่โฆษณาหรือเปล่านะ บอกแบรนด์ที่แข็งแกร่งจะช่วยประหยัดค่าการตลาดของเราไปได้มหาศาลครับ เราไม่จำเป็นต้องไปประกาศบอกผู้คนว่า ผมเป็นคนแบบนั้นคนแบบนี้พวกเขาจะรู้จักเราอยู่แล้วนะครับ ผู้คนจะรับรู้ถึงนิสัยความเชื่อผ่านการฟูมฟักแบรนด์มาตลอด เพราะนั้นจะขายของไม่ใช่แบบโพสเปิดเพจเพื่อขายตู้มเลย เราอาจจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมานะครับเขาบอกว่าคำถามคือตอนนี้เราน่าเชื่อถือขนาดไหนนะ อีกเรื่องครับที่คนสนใจก็คือ เรื่องของ พฤติกรรมของลูกค้าที่ชอบราคาถูก แล้วจะบอกว่าซื้อเพราะถูกนะครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ฮะ ก็ เรายังซื้อของแพงเลยอะเราไม่ได้ซื้อแต่ของถูกอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าต้องถูก เขาบอกเลเวลของสินค้ามันมีอยู่4เลเวลนะ อันแรกคือเหมือนกันเลย อันนี้คุณสู้อะไรไม่ได้นอกจากราคาใช่ไหมถ้าสินค้าเหมือนกัน อันที่ 2 คือแตกต่างกัน อันที่ 3 บริการแตกต่างน่าจดจำอันที่ 4 คือประสบการณ์ที่แตกต่าง จนหาที่ไหนไม่ได้เนาะ ถ้าเราอยู่ในแค่เลเวล1กับเลเวล2เนี่ยมันก็ต้อง แข่งราคาเลเวล1นี่มันไม่ต่างเลยมันเหมือนก็ต้องแข่งแต่ราคาใช่ไหม ถึง2นะพยายามแตกต่างแต่แตกต่างได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็มีเลียนแบบออกมา แต่พอเป็นเรื่องของ3กับ4เนี่ยมันเป็นประสบการณ์แล้วมันเป็นความรู้สึกที่มันหาที่ไหนไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพัฒนาสินค้าหรือบริการเราให้อยู่ในเลเวลที่สูงขึ้นที่ใครมาลอกเลียนแบบไม่ได้นะ เขาบอกว่าประสบการณ์คือความรู้สึกที่ลูกค้ามีต่อแบรนด์นะอาจจะมาจากความยากง่ายในการใช้สินค้าหรือบริการนะ ความรู้สึกสมหวังจากสิ่งที่คาดหวังใช่ไหมความประทับใจจากการใช้บริการคำกล่าวตอบรับ ขอบคุณอะไรพวกนี้จะช่วยนะ ยิ่งลูกค้าใช้เวลากับเรามากเท่าไหร่เขายิ่งมีโอกาสจ่ายเงินซื้อของจากเรามากเท่านั้นถึงจะแพงกว่าก็ตาม คุณไม่เคยมีประสบการณ์ในการยอมจ่ายเงินแพงทั้งๆที่จริงๆเรามีที่ที่จ่ายถูกกว่าไหมเพราะว่าเราสนิทกับคนนี้เรารู้สึกคนนี้เขามีอัธยาศัยหรือว่าบริการคนนี้เนี่ยชัวร์มากหรือแม้กระทั่ง เขาซื่อตรงเขาอะไรหลายๆอย่างเป็นแบรนด์เขาไง ซึ่งเราก็ยินดีที่จะจ่ายใช่ไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถให้เขาอยู่กับเราแล้วเราพยายามสร้างความประทับใจให้กับเขานะ เขาก็จะไม่หนีจากเราไปถึงแม้ว่า คู่แข่งเราจะพยายามลดราคาเขาก็แบบเฮ้ยไม่เอาอะซื้อกับเราดีกว่านะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องนะเวลาเราบริการเขาดีพูดจาเขาไพเราะเขาประทับใจเขาจะบอกต่อด้วยนะเขาทำหน้าที่เหมือนเซลล์บริษัทเราเลยเนะมาช่วยโฆษณาให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่อยากปวดหัวเรื่องโดนตัดราคาเนี่ยเขาบอกว่าต้องเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้าเราให้อยู่ในเลเวล3กับ4จำได้ไหมประสบการณ์ที่แบบ โอ้โหประทับใจน่าจดจำบริการนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่แตกต่างจน ที่อื่นไม่มีอ่ะคือคุณจะได้จากที่นี่ที่เดียวนะครับ นั้น เราต้อง add value อยากไปอยู่อันดับ3อันดับ4ทำไง บริการดีมาก คอนเทนต์ดึงดูดสร้างประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้า โดยเฉพาะประสบการณ์ระดับบุคคล เพื่อให้ลูกค้ามาใช้เวลากับธุรกิจของคุณให้มากที่สุด ผมเล่าเคสของคุณนาฟิสให้ฟังครับคุณนาฟิสเนี่ยชอบอ่านหนังสือเป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วก็ช่วงหนึ่งคุณนาฟิสก็แบบ เพจสมองไหลเนี่ยเพจที่คุณนาฟิสเปิดเนี่ยก็คือ รับขายหนังสือ นะครับ คราวนี้โอ้โหเพจขายหนังสือมีเพียบเลยจริงป่ะเข้าไปดู Shopee Lazada หรือแม้กระทั่ง C1 เองก็มีขายออนไลน์นายอินก็ขายออนไลน์แล้วคุณนาฟิสมาขายหนังสือผ่านเพจใครมันจะไปซื้อแล้วหนังสือมันไม่ใช่ว่าคุณนาฟิสเขียนเองด้วยซ้ำนะเป็นหนังสือของคนอื่นด้วย แล้วทำไมต้องซื้อคุณนาฟิสอ่ะ ถ้าเราไม่มีอะไรเนี่ยมันมี หนทางเดียวที่คุณนาฟิสจะขายได้คืออะไรขายถูกกว่า C1 ซึ่งคุณนาฟิสจะไปขายได้ไงครับคุณนาฟิสไม่ได้เป็นสำนักพิมพ์ ไปขอไปซื้อจาก C1 มาขายมันไม่มีทางขายถูกกว่า C1 อยู่แล้วถูกปะ แต่ที่คุณนาฟิสขายได้ขายแพงกว่าด้วย เพราะ คุณอยากได้หนังสืออะไรคุณ inbox มา ผมกำลังมีปัญหาเรื่อง หัวหน้าเป็นคนแบบนี้ ชอบดุผมจะอ่านเล่มไหนดีคุณนาฟิสเป็นคนอ่านหนังสือเยอะแนะนำหนังสือเลยเล่มนี้ดีครับ ซื้อไหม เราจะมีไหมไปถามคุณนาฟิตแบบนี้เสร็จปุ๊บโอเคครับเดี๋ยวผมไปซื้อ C1 คุณนาฟิตเขามีขายอะเอาไหมครับผมมีหนังสือเล่มนี้ราคาเท่านี้อาจจะแพงกว่า C1 ด้วย เฮ้ยถามขนาดนี้บอกขนาดนี้ต้องซื้อแล้วป่ะ250 บาทก็เอาซื้อ C1 อาจจะได้ลด 10% เหลือ225 บาทแต่เอานี่ดีกว่า <laughs> ถามเขาขนาดนี้แล้วไปซื้อ C1 ได้ไงอารมณ์คล้ายๆแบบนี้นะครับ add value ให้คุณค่า ขออีกสักบทนะวันนี้คงไม่จบนะครับ มีคำถามว่าเอ๊ะแต่ก่อนเคยขายดิบขายดีเลยนะแต่ทำไมวันนี้ขายไม่ได้นะ เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติครับ ธุรกิจก็เหมือนสิ่งอื่นๆนะมันมีเกิดขึ้นดำรงอยู่แล้วก็ดับไปนะมันไม่ได้สินค้ามันจะไม่ได้ขายดีไปตลอดกาลนะครับปกติจะเป็นแบบนั้นนะ ธุรกิจเหมือนครอบครัวสินค้าก็เหมือนสมาชิกในครอบครัวนะครับเพราะนั้นเราต้องสร้างสินค้าสดใหม่แตกต่างให้มันเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นหนังสือที่ผมเขียนทุกเล่มครับตอนออกมาใหม่ก็ขายดีนะครับโอ้คนซื้อกันเยอะแต่มาตอนนี้เนี่ย บางเล่มก็ยังพอขายได้แต่มันไม่ดีเท่าวันแรกๆที่ออกอยู่แล้วทำไมอ่ะเพราะคนอ่านกันหมดแล้วไงคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เขาสนใจหนังสือผมเนี่ยเขาก็อ่านหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคยังมีอีกหลายตอนเลยนะที่จะเป็นประโยชน์นะครับก็แนะนำนะครับอันนี้ก็เห็นไหม พอหนังสือดีใช่ไหมคุณภาพดีแล้วตัวตนใช่ไหมแบรนด์คุณนาฟิศอิสลามจะเคยเจอตัวยังแบบหน้าแบบ face to face ยัง แต่คุยทางออนไลน์ แล้วประทับใจ นะเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนนะโหอาจารย์ผมมาได้ตรงนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากอะไรเงี้ยโอ้จริงๆผมว่าคุณนาฟิศเป็นคนที่แบบพัฒนาตัวเองอยู่แล้วไม่ฟังพอดแคสต์ผมคุณนาฟิศก็ประสบความสำเร็จแน่ๆอยู่แล้วแต่ก็อุตส่าห์ให้เกียรติครับขอบคุณอาจารย์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหนังสือก็ส่งมาให้ ผมบอกต่ออยู่แล้ว โดยที่ไม่ได้1คือ1ไม่ได้รับคอมมิชชั่นใดๆไม่ได้เกี่ยวนะครับ2คือคุณนาฟิศไม่ได้พูดด้วยซ้ำอาจารย์ครับจัดพอดแคสต์ให้ผม1ตอนเรื่อง หนังสือไม่เคยพูดครับ แล้วผมก็พูดกับทุกคนนะว่าหนังสือเนี่ยผมจัดเพราะว่าผมอ่านและชอบเท่านั้นเองที่สำนักพิมพ์หลายๆสำนักพิมพ์ส่งมาผมก็ไม่ได้อ่านได้ทุกเล่มเพราะโอ้โหหนังสือมีเป็นร้อยเป็นพันเล่มครับ แต่ผมก็ขอบคุณนะแต่ว่าถ้าจะคาดหวังว่าส่งแล้วต้องอ่านเนี่ยอาจจะไม่ขออนุญาตไม่ส่งมาก็ได้นะครับเพราะว่าไม่อยากทำให้ใครผิดหวังแบบนั้นแต่ก็บอกทุกเล่มอย่างเงี้ยมันคือแบรนด์คุณนาฟิสซึ่งจริงๆคุณนาฟิสไม่ได้ need เลย หนังสืออยู่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว1ก่อนที่ผมจะมาพูดใน Nopadol's Story ด้วยอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะฮะแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.